ไปแล้วครับพี่น้องครับบ่าวอ๋อยได้ปลาตะเพียนใหญ่ครับ ไปเบิ่งไปเบิ่งกันครับ อุ้ย ปล่อยเลย ปล่อยเลย ปล่อยเบ็ดลงเลย แล้วลง แล้วจังลอยน้ำเอา อุ้ย ซ้ำของประธาน สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีนะครับ FC ประธานกู้ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บริษัทม่วนกรุ๊ปครับ มื้อนี้กะพาน้องๆนะครับ มีสาวหลอย มีบ่าวอ๋อย แล้วก็ยายสมนะครับ มาท่งนานะครับ มื้อนี้สิมากินข้าวป่า แต่ว่าสิ่งที่เห็นคือหยังพี่น้อง ป๊าดครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับ โอ้ เสียงหัวยายสม มาหลอกหลอนข่อยแท้พี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ ฮังมิมครับ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งฮังมิมใกล้ๆครับ เดี๋ยวผมสิ ประธานสิเอามิมโชว์มื้อนี้ <laughs> นี่ครับพี่น้องครับ เห็นบ่ครับ เห็นมิมบ่พี่น้อง นี่ครับฮังมิมครับ นี่ครับ เดี๋ยวประธานสิเอามิมโชว์ พี่น้องเห็นบ่ครับ ว่างั้นครับ เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆเนาะ นี่ครับ อาย ขอโทษนะพี่น้องเด้อ นี่ครับ มิมครับ อ่ะ นะครับ เดี๋ยวสิประธานสิเอาโชว์นะครับผม เอามิมโชว์ <laughs> แต่ว่าก่อนสิเอามิมครับ เฮากะมาเบิ่งเซียนซะก่อนพี่น้อง อันนี้คือบ่าวอ๋อย หรือว่าเซียนอ๋อย
สวัสดีครับ
มื้อนี้นะครับ บ่าวอ๋อยสิมาโชว์วิธีการ
มา
ตกเบ็ด โอ้ สิดเบ็ด อย่าว่าตกเบ็ด มันบ่ถืก
ตกปลา
ตกแกงครับ
โอ้ย จะว่าตกเบ็ด
อันนี้น้องหลอย
สิบันเทิง
เออ สวัสดีจ้า
สวัสดี
ครับ ค่ะ ยายสมกัดไลฟ์สดอยู่ อันนี้น้องเทย่า น้องเทย่า
เทย่าลูกสาวข่อยพี่น้อง
ลูกสาวยายสม ลูกสาวแสนสวยของเรานะครับ เอ้า นะครับ
อะไรอ่ะ
ไป ได้ยินข่าวว่าไปออกโทรศัพท์ใหม่ติล่ะ
สาวหลอยแรงพี่น้อง
โอ้ รุ่นไหนนี่ รุ่นไหนนี่
11
11 ติ อย่าว่า
จังได๋
15 Pro Max ติล่ะ
เอามาถ่ายคลิปให้
เออ มาถ่ายคลิปให้ FC เบิ่งนะครับ นี่เห็นบ่ ป๊าด มาดีคักแท้น้องหลอยนะครับ อันเก่าไอโฟน 5S มันพังแล้ว ว่าซั่นว่าเพิ่นว่า <laughs> มาครับ พี่น้องครับ มาที่กะนำนะครับ บ่าวอ๋อยมานะครับ เฮากะสิตกปลาอยู่ตรงนี้นะครับ บ่าวอ๋อยกะเริ่ม เขาเอิ้นว่าวางแผน เริ่มวางแผนแล้ว <coughs> อันนั้นเขาเอิ้นอีหยังอะ บ่าวอ๋อย อีหยัง
อันนี้บ่ครับ
แม่นครับ
ไอ้แนววางคันครับ
ครับ เดี๋ยวให้บ่าวอ๋อยเตรียมตัวก่อนครับ เดี๋ยวเฮามาลุ้นนำกันนะครับผม เดี๋ยวประธานไปใส่เสื้อแขนยาวก่อน รู้สึกสิฮ้อนแล้วครับ เอาละครับ ตอนนี้กะบ่าวอ๋อยกำลังสมเหยื่ออยู่ครับ เหยื่อยี่ห้อใดครับบ่าวอ๋อย
ไฮเกรดครับ
ไฮเกรดเนาะ รหัสมีบ่ครับ เพื่อ FC เฮาอยากได้
9933
9933 นะครับ ไฮเกรด ของสูตรของประธานเองครับ อยากได้เหยื่อกะทักมาหาประธานโลด <laughs> เอานะครับนี่ก็เป็นสาน้ำนะครับมาเบิ่งมาลุ้นกันครับว่ามื้อนี้เฮาสิ
ขอบคุณค่ะ
เป็นตาคือบ่
จะได้กินปลาวะ
เบิ่งเบาอ่อยเด้อพี่
จะได้กินปลาหรือ
เอา
น้องเด้อ
จะได้กินเนี่ย
มาลุ้นใส่กัน
นะครับ
หันมาคือกับเล่นไพ่ซะเด้อ
เออ
ลงไปแล้วครับ
พี่น้อง
ไม้ที่สองไม้ที่สองนะครับนี่
เห็นครับ
บ่
มาแล้วครับพี่น้องครับตัวแรกปลาตะเพียนอู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้พอดีเลยครับพอดีเลย
ปลาทูอู้นี่นะครับบ่าวไหวหมันแล้วครับตัวแรกครับ
มาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้ว มาหันลืมอัดตอนที่โยนลงนะครับ
มันบ่
กระคุอยู่ใส่ละกระคุอยู่หลังรถ
คุ
ไปไหมละอีหลาเทยาไปกระคุหลังรถมาลูกไป
นี่แหละที่จะ
อีหลาคำแพง อย่าใส่ยากเด้อลูกเด้อเกิดเป็นคนคนมันขยันเอ่ยวางไว้ก่อนบ่าวไหวได้แล้วครับตัวนึงครับ
มันค่อยกันเด้ออย่ามันเสียเด้อ
มันลุ้นใจกันพี่น้องว่ามันบ่
นะครับใส่มาแล้วครับตัวแรกเอาตัวที่สองหมดนี่เขาเบิ่งแบบเลี้ยวๆจังสี่เลยครับพี่น้องครับนี่
ขึ้นบ่ค่อยตั้งเด้อ
ผุนมาอีกแล้วดิ
มะม่วงที่นั่นเป็นหมากเหรอ
มาแล้วดิ
เริ่มจะบ้อนแล้วนะ
ยังก็
ได้กินเนี่ยแล้วดิ
มะม่วง
หมกม่วงหมกม่วง
บักม่วง
นะครับ
ได้เสือคือกันกี่ร้อย
แม่นจ้า
โอ
เอาไอเอา
้300ก็ไล่สุดเด้อพี่น้อง ปื้อบางหันคนเบิ่ง300กว่าไหม
บันนี้เหลือ
อยู่สองคน
เด้อ 58กำลังมา
กำลังมาก
61แล้ว
เพิ่นกำลังเอิ่นกันมาอยู่
กำลังเอิ้นหมู่เอิ้นพวก
เอิ้นหมูเอิ้นพวด
ตักน้ำมาน้ำหน่อยเด้ออีนางน้อยตักน้ำมาน้ำน่ะนะตักน้อย
ใส่ลูกข่อยเด้อลูกข่อยตกน้ำเด้อ
ตกกะร้อยตัว บ่จมดอกรุ่นนี้
สวัสดี70คนนะคะบ่เปิดโรงเรียนจีจ้าเปิดจ้าโรงเรียนมาท่านเดชถึงเวลาเขาจ้า
เปิดโรงเรียน
เขาเป็นเด็กเรียนเขาจงเขาเวลาเรียนจังหน่อยจ้ะ
แค่นี้
โอเคนั่นแหละเอามาพี่ลาเอามา
เอาพ่อใหญ่อันนี้กังหัวมาบัง
เอาติ เอา
โอ้ยคือเอิ่นกลางโฮมยายสมเอิ่นกลางโฮมมา
ก็เกิดแต่พ่อหัวกับใจเข้า
แต่บอกพี่บ้านข่อยเกินบักเพชร
บักเพชรสิ
เออ
โอ้ย มาจ้ามาจ้ามาเบิ่ง
คือบ่เล่น
บ่าวอ้อยซิดเบ็ด
ไพ่ตีเจสมเล่นจ้าเลยรอสักครู่รอสักครู่หาแนวกินก่อนหาแนวกินสวยก่อน
หากินก่อนครับนี่จะไปตำบักหุ่ง
ประธานประธาน
ครับ
เอาน้ำที่ยานะ
โอ้กระขุดี นะครับลงไปแล้วครับไม้ที่สี่
ไม้ที่สี่
ไม้ที่สี่
เฮ้ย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 บ่ทัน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 
เว้ย
มาจ้ามาจ้า
งดไหล
จัดกัน
จัดกันแล้วพี่น้องมันเด้อเบิ่งมาอ่อยได้อหนึ่งนะพี่น้องใส่หมวกอันไล่ทหารไล่
สวัสดี3 คนจ้า
ลงไปไม้ที่สี่แล้วครับพี่น้องสังเกตเห็นทุนไหมครับ
พาง ประธานหันหน้ามาดู
สวัสดีครับเฮียแตกแล้วครับตอนนี้
กูแท้ มาจ้ามาจ้ามาเบิ่งอัปประธานอัปประธานเราก็ใส่ส่งสั่งคือข่อยเนาะ
สิว่าได้ดังไฟถ่าสติห้อง
ดังไฟเลยบ่
ดังไฟเลยดินี่
เอาเลยบ่
ดังไฟเลย ดังไฟกีป่าเลยติ
ไฟกี่ไป
นี่คือไม้ที่สองครับแต่ว่าอาการก็ยังบ่ทันได้เริ่ม
ก็ได้เตรียมแนวมาดังเขากลับไปกินอยู่บ้านจ้ะ
โอ้ส่งใส่ส่งขาสั่นเนาะข่อย
เนี่ยบ้าน
มันหมานจ้าน้ำหวานสันสนีสวัสดีค่ะ
ก็ได้เนาะโอ้ ฮ้อน ปลาว่าได้เข้าฝูงครับ หัวก็มาลง
คนคุมงานคือคักแท้เนาะ เบิ่งดูพี่น้อง คนคุมงานประธานบริษัทเนาะ ระดับประธานเนาะ สิไปซิดเบ็ดจังได๋
บ่แม่นโฟร์แมนเด้พี่น้องนี่ ไฟแมนคักๆ เด้ ใหญ่กว่าโฟร์แมนพุ้นเด้ <laughs> ลองเบิ่งซะแล้ว เฮ้ย อย่าไปทางนั้นเด้ เฮ้ย ไอ้น่ะ เออ ซิดดีๆ ซิดดีๆ เด้ เดี๋ยวเหยื่อมันหมดแล้ว เอาขึ้นมาเปลี่ยนเหยื่อเด้
เป็นตาฮ้อน ฮ้อนอยู่ค่ะ
ไอ้ประธาน
โอ้ คือมิดอิ่มซิมเห็นแล้ว
ร้อนมาก ร้อนมาก
เอาไปว่าข่อยไปเข้าฮ่มหนด เอาไปสิอยู่ก็อยู่
เอ้า
ข่อยสิ
เจ้าคือเป็นคน
เจ้าไล่มาแต่ทางพุ่นก็ได้
เออ ข่อยไปนั่งไล่อยู่
ไปแม่ลอย พุ่นน่ะไล่มาพุ่นมันก็เห็นได้ล่ะ คันพากันฮ้อน
มันซุ่มได้ดิล่ะ ไล่สวนซุ่มได้
มันจังบ่ฮ้อนน่ะนะ ความหมายว่าหยังดอก
โอ้ โอ้ ไปเฮาไป
มาแล้ว
เข้าฮ่มปะ
มันสิเป็นหอแดดเดียวน่ะนะ ความหมาย
เออ
หอแดดเดียว
มันสิเป็นหางเคียงบ่
มาแล้วครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ สังเกตเห็นบ่ เห็นทุ่นบ่ครับ โอ้ อาจจะเบิดเหี่ย
เหี่ย น่าจะเบิดแล้ว
เหี่ยเบิดแล้ว
ปล่อย
เหี่ยไปแล้ว นะ เห็นบ่
มัน
ตอนนี้ยังเงียบเลยครับพี่น้อง เงียบกริบเลยครับ เออ ครับ อ่ะ
บ่กินเลยฮะ
ท่านกินนี้ได้แล้วเด้อครับพี่น้องครับ ตัวหนึ่งตัวไปแล้วนะครับ เอา สงสัยประธานจะได้ลงสนามเอง นี่ เดี๋ยวให้บ่าวอ้อยอีกไม้หนึ่งครับ คันไม้นี่บ่ทันได้เกิดขึ้น เดี๋ยวประธานสิลองเอาลงฝั่งพุ้นเบิ่งครับ ลงสองฝั่ง ไปครับ ฮะ เออ โอ้ย นะครับ บ่ได้นะครับ บ่หันทุ่นไหลดีอยู่ ขาด
ขาดอีกเหรอ
เออ แสดงว่าตัวใหญ่
ขาดอีกแล้ว
เอา ขาด ขาด ยัก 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 บ่าวอ้อยยัก หลังจากที่บ่าวอ้อยบ่ทันได้ เดี๋ยวประธานสิลงสนาม เอาอุปกรณ์นะครับ นี่อุปกรณ์
ดัมมี่ต้องไป ต้องไป
ลงจากน้อยๆ ครับ ลงคันบ่ได้ก็เอาใหม่ครับผม ไป มาลุ้นกับประธานครับ เดี๋ยวประธานเตรียมตัวกันครับ ครับ ตอนนี้ก็ตั้ง เดี๋ยวประธานตั้งทุ่นก่อนครับ ทุ่นประธานได้ หาระดับน้ำยังบ่ได้
ซื้อมาตัวเดียวยาย
อ้าว มาเบิ่งกันครับบัดนี้
ร้อย ตัวละเท่าไหร่
100 กว่าบาท
เอาละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวตอนนี้ประธานนะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องเด้อนะครับ เอาเรียวๆ เลยนะครับ เบ็ดประธานอยู่ตรงนั้นนะครับ ได้บ่ได้ก็ลุ้นนำกันตอนนี้แหละครับ ไปครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเรารักมันใจเธอ
แล้วก็จะกินตัวนั้นละ
มาแล้วครับประธานเลยนะครับ
นี่บังประธานดูไปดูไปดู
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่
เอาเลยไปไอ้เอาไปไอ้
โอ้ใหญ่ใหญ่
เอาไปไอ้
ไงบ่
โอ้ยเฮียเฮียเฮีย
มีแนวตักบ่
โอ้ยเฮียเฮียซะเนาะเฮียซะเนาะ
แนวตักเด้
โอ้ใหญ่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 
บ่ไหวแนวตักเด้
ไม่ได้ออกมา ไล่เอาไล่เอา
โอ้ยเฮียซะเนาะเฮีย
ลากขึ้นมาลากขึ้นมา
เอาเอา
โอ้มันลงไปติดมาแม่งผมจะไปได้ลงน้ำตี
ลงเลยลงเลย
มาขอถือโฮมให้ไอ้
โอ้มันลากไปติดครับพี่น้องครับผมจะได้ลงน้ำด้วยนี่
ปล่อยก่อนปล่อยก่อน
ถือโฮมให้ไอ้ไปทาง
ปล่อยมันแล่นออก
บ่แม่นป่าจำศีลบ่มื้อนี้จังว่าจ้ะแต่ว่าไอ้ประธานเราได้แล้วดิ
มาแล้วมาแล้ว
ออกมาแล้ว
นั่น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 ระบูโตใหญ่นี่โตยังปลายังอะไรเนี่ยไอ้
ปลายังเนี่ย
ปลาสวายปลาสวาย
สวายปอก
โอ้บ่ปอกด้วยแม่
ปลาสวายพ่อคอยจินี่
บ่เอาบ่เอา
ปลาสวายพ่อใหญ่ต้วม
บ่เอาบ่กินเด้อปลาสวาย
ปลาท้องอ้วนแท้ปี๊ด
โอ้เดี๋ยวโซ่ก่อน
โอ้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 แล้วได้แล้วพี่น้อง
แต่ว่าเฮาเบาปลานี่ครับบ่เป็นปลาที่เฮาตามหากันนะครับ
เขาจะเอาปลาตะเพียน
เฮาเสียปลาตะเพียนกับปลานิ่นกับปลาในเท่านั้นนะ
อืม
เอ้า
ยักไม่โดนหลายขาด
โอ้ยอ่อยเบ็ดแก้วอยู่นี่
นี่
เออ มันกินของบ่าวอ่อยมากเหรอครับ
ปลดออกให้แน่
มันออกบ่ได้เด้พอมันอยู่ข้างในพุ่น
เอาออกมันเนี่ยมันสิตายบ่
เดี๋ยวแม่แง่ออกก่อน
เอาออกมันเนี่ยอีตัวมัน
เขาสิปล่อยเขาสิปล่อยน้องเด้อจ้าเพราะว่าเขาบ่เอาปลาตัวนี้
มันกินเล็ก
โอ้ยกินเลิกด้วย
ปากมันนี่
เอาไปไปไป
มื้อนี้วันพระเขาห้ามขาสัตว์ตัดชีวิตสาวลอยไปแข่งดีกว่าจ้าแม่นจ้าเดี๋ยวหากินน้ำกินเที่ยงก่อนจ้าคันบ่คือก็สิแม่นก๋วยเตี๋ยวพุ่นล่ะ
ก๋วยเตี๋ยวบุละถ้วยเนาะคือสิม่วนเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวพุ่นละถ้วยแต่แซ่วๆเอิ้นกันเท่ากันหยังแล้ว
ไม่ค่อยได้เท่า
สวัสดี49คนค่ะ
สาธุไอ้ดึงปลาใหญ่เหรอเด้อ
ปลาโฮมให้เราก่อน
อืม
ปลาใหญ่เหลือเกิน
ปลาโฮมให้เอาไปทางก่อนไม่อยู่ใส่ก็บ่เห็นแล้ว
ยิ่งเลย
เอา
โอเค
แล้วปลาเงียเหรอจ้าไปไอ้
ไปเลยล่ะเอาผมบ้างไว้เลยกับไปรถยิงไปใส่กับไปบัดนี้
เอาบ่เจ้าดึกเป็นเลยไอ้ไป
ยิงไปใส่กับไปบัดนี้ไปไป
จ้าโอเค
นี่นี่นี่
เอาไอ้ไป ไปก้อนบันฮอนเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ้าอ่อย
เขาไหวคือเหงาอยู่ผู้เดียวบัด
ไหนดู
ด้วยครับ
แกไม่รอดแน่ ปลาตะเพียนที่เราตามหานะครับเป็นใด
อย่างวะโอ้ดวงขาดบัดนี้เอา
อืม
เอาเข้าไป
มันต่างจากอันเดิม
ใช่มันลาย
ลายดวงนี่ครับ
เอาน้องเทย่าเอากระคู่ไปใส่ปลาเหมือนลูก ใส่ตะเทยานี่ละพอได้ใส่
เออสวยดีว่ะลายมันชัดดี
สวยลายมันชัด
แล้วเลยก็ไปค่ะ
ว่าเนี่ยไปลงบ่อครับ
กลัวเลยละแต่ว่ากลัวบ่มันนำเดี๋ยวอันหวานไปเบิ่งที่เดินก่อนเดี๋ยวคุ้มมือก่อน
โอ้ยเบ็ดมันยักไปโดนอีหลีล่ะนี่ขาดต้องมองโตเลยขาดมองโป่งขอดไหม
เออ
มาแล้วมาแล้ว
โย
ปลาตะเพียน
ใหญ่วะ
โอ้
ปลาตะเพียนตัวใหญ่เลย
โอ้
บ่มีแนวตักบ่มีแนวตัก
ลากขึ้นขี้ดินเอาไว้
ลากขึ้นเลยไปไปที่
เฮ้ย
เดี๋ยวไม่ละ
ไอ้ไอ้เอา
เอาแม่ร้อย
ไอ้เอาอะไรไอ้มา
เออเอาละข้างแล้ว
ข้างหรอบ่
ข้างแล้ว
ปาดมา
ไปเลย
เอา ขาดจ้อย เดี๋ยวตะเกียบโอ้ย
โอ้ไอ้เอา
เดี๋ยวมันขาด
มา
เออ
ปาดปืดพูดอ่ะเอาไปห้องเรามาแล้วจ้า
คือแล้วนี่คือแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วไอ้ขึ้นแล้ว
โซ่เนี่ยโซ่เนี่ย
โซจ้าโซ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อปาดตะเพียนไงพี่น้องเออเออเออ
ปาดปลาตะเพียนตัวไงพี่น้อง
นี่ครับเป็น
ปาฏิหาริย์อย่างเดียว
ไหลบักน้ำเนี่ยเอาตามสัญญากันไปแล้วครับพี่น้องครับเอาไว้เด็กปลาตะเพียนไงครับ ไปเบิ้งไปเบิ้งกันครับอุ้ยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยปล่อยเบ็ดลงเลย <laughs> แล้วลงแล้วจังไรน้ำเอาอุ้ยซ้ำของประทัดเลยตัวเนี่ยแต่ว่าของประทัดใหญ่กว่านี้อยู่
เฮ้ย
ปลาตีบ่
ยัง
กระปั่นกระปั่น
ปาดมา
มาแล้ว
มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วโอ้
เดี๋ยวเมื่อแล้วเดี๋ยวไปตั้งวง
เออเดี๋ยวไปตั้งวงแล้วครับเมื่อแล้วครับเมื่อแล้วครับแม่มไอ้
อย่าหลุดเด้ออย่าหลุด
พัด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 เอาเอาเอาลองเบิ่งเอาเอาเฮ็ดเอาเองเด้
สาธุ
โอ้มาหมานแท้ครับบ่มีแนวตักพี่น้องเอาค่อยๆค่อยๆจับหางมันเออตีตาข่อยซะเอ้อ้าวบัดเนี่ยได้เมื่อบ้านแล้วครับพี่น้องครับปาด
เซียนออยเซียนบ่าออยไป
เอานะครับเสร็จละหันมาทางนี้น้ำนี่
เดี๋ยวเมื่อ
เออนี่เอานะครับ นี่ครับปลาตะเพียนใหญ่ไปครับบัดนี้ครับพี่น้องครับกสิเอามิมแล้วก็สิพากันเมื่อบ้านนะครับไปเฮ็ดแนวกินครับพี่น้องครับ